สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขลุงเสงนะครับผมพี่น้อง ลุงเสงก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับผมเนาะ2563นะครับผมเนาะจากที่มี FC พี่น้องนะครับผมเนาะได้ตั้งตารอคอยนะครับเนาะกับตัวเลขลุงเสงนะครับผมพี่น้อง นะครับแอดมินก็ได้ตามต่อนะครับผมเลขลุงเสงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะแอดมินก็จะมานำเสนอนะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะแอดมินก็จะมาแบ่งปันพี่นะครับผมแบ่งปันน้องนะครับผมพี่น้องเนาะความรักก็คือการให้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินเลยมาแบ่งปันพี่นะครับผมแบ่งปันน้องนะครับเนาะสำหรับตัวเลขลุงเสงนะครับผมเนาะเพื่อสิมีโชคเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิมีลาภนะครับผมกับเลขลุงเสงนะครับเนาะลุงเสงก็ให้เข่าอยู่นะครับผมเนาะหลายงวดอยู่นะครับผมเนาะในงวดนั้นลุงเสงก็ให้เต็มๆเลยนะครับผมเนาะโดยบ่ต้องกลับนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาชมตัวเลขลุงเสงนะครับผมเนาะว่าจะถืออกถูกใจพี่น้องบ่นะครับผมเนาะ เลขที่ลุงเสงให้มานะครับผมพี่น้องเป็นเลข95นะครับผมพี่น้อง75นะครับผมพี่น้อง แล้วก็79นะครับผมเนาะบนล่างในกันเลยนะครับผมเนาะลุงเสงนั่นเน้นย้ำนะครับผมเนาะ นะครับบนล่างนะครับผมพี่น้องเนาะ สำหรับเลข3โตวนะครับผมพี่น้องให้มา579นะครับผมพี่น้อง แล้วก็เลข474นะครับผมพี่น้อง474นี่ลุงเสงฝันเด้อพี่น้องเนาะฝันว่าคนตายนะครับผมพี่น้องโทรมาบอกนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะลุงก็เลย ขนลุกนะครับผมเนาะพอได้ยินคำนี้นะครับเนาะนะครับผมเนาะส่วนเลข579นะครับคือเลขลุงเสงเด้อนะครับผมเนาะให้มาบ่หลายชุดนะครับผมพี่น้องก็น่าสนอยู่นะครับเนาะนะครับผมแอดมินก็มีแต่ความฮักพี่ฮักน้องนะครับเนาะอันใดเด็ดๆดังๆนะครับผมเนาะแอดมินก็เอามานำเสนอพี่น้องนะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง นะครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่บ่ชอบเลขลุงเสงนะครับผมเนาะก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่ชอบนะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะแอดมินบ่ว่านะครับผมเนาะแคปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง เพื่อสิมีโชคนะครับผมเพื่อสิมีลาภนะผมเนาะกับเลขลุงเสงนะครับผมในงวดวันที่16ธันวานะครับ2563นะครับเนาะที่จะมาถึงนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็ขอขอบพระคุณพี่น้องเด้อนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผมพี่น้อง ที่เขามารับชมแล้วนะครับผมก่อนจะออกไปก็อย่าลืมเด้อนะครับผมพี่น้องแอดมินก็ฝากในเด้อนะครับผมฝากกดติดตามเนาะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อนะครับผมพี่น้องเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะในคลิปต่อหน้าต่อไปนะครับผมเนาะ ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับผมเนาะลำลำได้รวยนะครับผมมีเงินทองใส่บ่ขาดมือนะครับผมเนาะจากใจแอดมินนะครับเด้อแอดมินก็ฮักพี่ฮักน้องนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ